ในช่วงเวลาเพียงหนึ่งในล้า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 นวินาที จักรวาลของเราได้เกิดการเติบโตอย่างรวดเร็ว ซึ่งกำหนดโครงสร้างที่เราเห็นในปัจจุบัน นักจักรวาลวิทยามีความมั่นใจว่าทฤษฎีบิกแบงสามารถอธิบายการกำเนิดและพัฒนาการของจักรวาลได้อย่างถูกต้องและมีความแม่นยำสูง แต่ก็ยังคงมีคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน สตีเฟน ฮอว์กิง นักฟิสิกส์ทฤษฎีชื่อดังเคยกล่าวไว้ว่า การถามว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนบิกแบงก็เปรียบเสมือนกับการถามว่าอะไรอยู่ทางใต้ของขั้วโลกใต้ คำถามนี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถตอบได้ เพราะมันอยู่นอกเหนือจากขอบเขตของฟิสิกส์ที่เรารู้จัก บิกแบงและการเริ่มต้นของเวลา ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ถ้ามีสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนบิกแบงจริง มันก็อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นได้ แต่ขณะ